สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับซันอัศวินกับการรีวิวรถส่งมอบสุดเท่นะครับคันนี้รุ่นอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรแล้วก็มีอะไรเท่ๆมั่งนะครับก็คันที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี้เลยนะครับก็จะเป็นตัว Everest นะครับคันนี้ก็จะเป็น7ที่นั่งที่ขายดีที่สุดณเวลานี้นะครับของ Ford รุ่นเนี่ยจะเป็น Everest Sport นะครับคันนี้พิเศษนะครับเพิ่มแพ็กเกจเข้าไปด้วยแพ็กเกจที่จะได้มานะครับก็หลักๆเลยก็จะเป็นกล้อง360องศานะครับแล้วก็จะเป็นตัว Adaptive Cruise Control นะครับตัวเตือนการชนด้านหน้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ คันนี้แต่งไป 200,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าแต่งอะไรไปบ้างนี่ครับอย่างแรกเลยที่เห็นนะครับก็ได้ทำการติดตั้งฝากระโปรงนะครับเป็นคำว่า Everest เท่ๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ Victor ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบซีๆแล้วก็ตัวใหม่สังเกตยังไงตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะติดตั้งตัวม้าได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นม้าเล็กที่เราเห็นเนี่ยก็คือตัวนี้ม้าเป็นม้าใหญ่นะครับก็จะเป็นม้าเล็กม้าใหญ่แล้วก็ตัวม้าเนี่ยสามารถเลือกสีได้ไม่ว่าจะเป็นสีเงินหรือสีดำหรือว่าจะเป็นสีทองที่เราติดตั้งอยู่เนี่ยก็จะเป็นสีทองนะครับตัวไฟเนี่ยก็ใส่มาเป็น3จุดตัวสีขาวนะครับหรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นไฟสีส้มเนี่ยก็แจ้งมาได้หรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยอยากได้เป็นกระจังหน้าที่มันเป็นแบบ FORD เนี่ยอันเนี้ยเราก็เลือกได้นะครับแล้วก็มาด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยก็ติดครอบเป็นไฟนะครับคันนี้เป็นสีขาวแล้วแต่งออกมาเนี่ยเป็นสีดำเงาทุกชิ้นเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะตัดกันนะครับแล้วก็รับมากๆเลยนี่ครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับอีกชิ้นหนึ่งก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวกันชนของตัวแบรนด์ Victor นะครับตัวนี้บอกเลยว่าในท้องตลาดเนี่ยตัว Everest เนี่ย ติดตั้งออกมาเนี่ยเท่มากๆแล้วก็ตัวนี้พิเศษนะครับเป็นตัวเวอร์ชัน2นะครับตัวเวอร์ชัน2เนี่ยสังเกตยังไงสังเกตได้ง่ายๆนะครับตัวอกตัวนี้ครับจะมีคำว่า Victor นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้างด้านข้างเนี่ยใส่คิ้วล้อแบบไหนคิ้วล้อเนี่ยมีหลายแบบนะครับแต่คันนี้ลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นสีดำเงานะครับสีดำเงาเนี่ยแล้วก็ตัวนี้จะขนาดอยู่ 3.5 นิ้วนะครับที่เขาเรียกกันว่าเป็นตัวคิ้วล้อแบบเฟืองนะครับนี่สังเกตยังไงตัวเฟืองก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ก็จะมีขีดๆแบบมีลูกเล่นนิดนึงนะครับนี่แล้วก็คันนี้อยากจะ พิเศษนิดนึงนะครับคันนี้ได้ทำการโหลดนะครับ2นิ้วแล้วก็ที่สำคัญนะครับลูกค้าเนี่ยได้เปลี่ยนตัวโช้คนะครับเป็นของตัว Profender แล้วก็มาพร้อมกับปีกนกนะครับก็เป็นตัวของ Profender แล้วก็นี่ครับตัวล้อเนี่ยขนาด20เนี่ยลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนของเดิมออกนะครับแล้วก็ใส่ตัวของเวกวิวที่เป็นลาย Y นะครับตัวล้อนะครับตัวยางนะครับลูกค้าก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับเป็นของตัวโตโยไทตัวนี้ครับเป็นตัวของ AT ขนาดนะครับก็จะอยู่ที่นี่เลยครับ265นะครับ55 R20 คันนี้ผมแนะนำนิดนึงครับเวลาโหลดลงมาเนี่ยอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยติดตั้งแค่265ก็พอนะครับเวลา275เนี่ยเวลาเราเลี้ยววงเลี้ยวสุดซ้ายสุดหรือขวาสุดเนี่ยมันจะติดกับตัวชายกันชนของ Victor นิดนึงนะครับแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยโหลดแล้วก็ไม่ได้ติดตัว กันตัวกันชนของวิกเตอร์เนี่ยลูกค้าอยากจะได้เป็น 275 ก็ได้นะครับผมก็สามารถทำให้ได้ แล้วก็นี่ครับที่สำคัญเลยตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนปั๊มเป็นปั๊มแบบ Brembo แล้วก็ตัวสีนี้ก็จะเป็นตัวสียอดนิยมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีเขียวสีน้ำเงินลูกค้าก็เลือกได้แต่คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีเขียวเลมอนนะครับผมบอกเลยว่าเท่มากๆแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้หน้า6นะครับ6 pot หลัง4 pot แล้วก็ตัวจานนะครับจะอยู่ที่ 410 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว 21Z ผมบอกเลยว่าเต็มซุ้มมากๆแล้วก็กะล้อลายนี้นะครับเป็นลาย Y นะครับผมบอกเลยว่าเท่มากๆตัวล้อเนี่ยได้ทำการเป็นสีออกจะเป็นแบบดำด้านนะครับจะไม่ดำด้านสักทีเดียวก็อาจจะไม่ดำเงาก็ไม่ดำเงาสักทีเดียวเป็นสไตล์ของเขานะครับผมบอกเลยว่าเท่มากๆเดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับคันนี้ สีขาวนะครับแล้วก็ตัวนี้ได้ทำการ wrap หลังคาด้วยนะครับ wrap เนี่ยเป็นหลังคาดำเงานะครับผมบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับเวลาที่มันมีชุดแต่งด้านหน้าเป็นสีดำเงาตัวคิ้วล้อเป็นสีดำเงานะครับตัวหลังคาก็ขาดไม่ได้นะครับก็เป็นสีดำเงานะครับผมบอกเลยว่าเท่มากๆนี่ครับแล้วก็ทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี่ครับตัวเบ้ามือจับหรือว่า ตัวจับนะครับก็เป็นสีดำเงาหมดเลยให้มันเข้ากับตัวขาวตัดดำนะครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านท้ายนี่ด้านท้าย ด้านท้ายคันนี้พิเศษมากๆเลยนะครับตัวไฟท้ายเนี่ยของเดิมเนี่ยมันเป็นแบบ signature อยู่แล้วตัวนี้นะครับตัวสปอร์ตเนี่ยได้เป็น signature อยู่แล้วแต่คันนี้ลูกค้าได้ทำการติดตั้ง ตัวเอเวอเรสต์เพิ่มเข้าไปนะครับเวลาติดตั้งเข้ามาเวลาไฟเบรกเนี่ยจะมีคำว่าเอเวอเรสต์เป็นสีแดงนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยเนี่ยก็จะเป็น LED ตรงนี้คำว่าเอเวอเรสต์เนี่ยเป็นสีขาวนะครับผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยถ้าลูกค้าเนี่ยชอบเนี่ยก็สามารถทำการติดตั้งเพิ่มได้แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบเนี่ยไฟเดิมแบบ signature ก็เท่อยู่แล้วนะครับแล้วก็นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดแต่ง V2 เหมือนกันนะครับเหมือนตัวด้านหน้าเลยแต่ตัวนี้พิเศษนะครับตัวนี้นะครับตัวที่เป็นท่อหลอกนะครับซ้ายขวาเนี่ยตัวนี้เป็นท่อแบบแปดเหลี่ยมลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นสีเงินหรือว่าจะเป็นสีดำนะครับคันนี้ลูกค้าเนี่ย request มาว่าอยากได้เป็นสีดำด้านนะครับอันนี้เราก็ทำการติดตั้งให้กับคุณลูกค้าคือข้อดีนะครับเวลาเป็นสีดำด้านเนี่ยเวลาที่มันเป็นรอยหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับโดนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากกว่าสีบรอนซ์เงินนะครับลูกค้าเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้แต่งเก่งมากๆนะครับแล้วก็คันนี้แต่งไปเนี่ยไม่ต่ำกว่า 200,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะครับที่เห็นคลิปนี้อยากจะโทรมาปรึกษาอยากจะมาแต่งรถแบบนี้นะครับก็ทักมาสอบถามผมได้นะครับที่ ช่องทางการติดต่อนะครับก็จะเป็น ID นะครับ S สิงคโปร์ตัวใหญ่แล้วก็ UNDAY แล้วก็เลข6 4 ตัวนะครับหรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับที่เบอร์ 083 782 6974 นะครับของเราเนี่ยมีทีมงานออนไลน์ด้วยนะครับไม่ว่าลูกค้าเนี่ยจะอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถออกรถกับซันอัศวินได้นะครับเพียงแค่ ทักมาคุยแล้วก็สอบถามแล้วก็เดี๋ยวผมทำใบเสนอราคาแล้วก็ทำรายละเอียดให้ว่าเวลาออกเงินใช้เงินออกรถเท่าไหร่แล้วก็อยากจะแต่งรถแบบนี้ก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับถ้ายังไงวันนี้ซันขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ